ละครชีวิตรัก นาคีพิศวาสตอนที่ 4 เพราะจัดการอะไรกับดอกแก้วไม่ได้ ประภาพรจึงโกรธมาก ยังคงคิดหาหนทางกำจัดดอกแก้ว เธอออกมาเดินเล่นกลางดึกและโชคร้ายโดนงูกัดเข้า โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย นายอำเภอสถิตตกใจมาก รีบมาช่วยนำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาล คุณต้องจัดการให้ฉันนะคะ ไม่อย่างนั้นฉันไม่ยอมแน่นอนค่ะสถิต จะให้ผมจัดการอะไร คุณต้องให้คนมาตามล่าไอ้งูพวกนี้ คุณเห็นไหมว่ามันกัดคนตายไปตั้งกี่คน คุณจะต้องรอให้ฉันตายก่อนหรือไง คุณถึงจะหาคนมากำจัดงูพวกเนี้ย ตอนนี้ทางการก็กำลังออกสำรวจงูอยู่ เพราะมีคนโดนงูกัดตายหลายคน แต่ก็แปลกมากนะ ชาวบ้านเขาก็อยู่กันมาแบบนี้มาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยปี ก็ไม่เคยเห็นใครโดนงูกัดตายเลยสักคน แต่ช่วงนี้นอกจากไอ้ผู้ชายวัยรุ่น3คนนั่นแล้ว ก็ยังมีคุณที่โดนกัด เพราะว่าไอ้งูนั่นเป็นลูกน้องของอีนางงูผี อีนางดอกแก้วนั่นไง พูดอะไรของคุณ อีดอกแก้วมันเป็นงูผี และมันต้องการแก้แค้น แล้วเขาจะมาแก้แค้นคุณเรื่องอะไร ก็ฉัน อะไร คุณทำอะไรดอกแก้วเหรอ เขาถึงจะแค้นใจคุณ ถึงขนาดสั่งให้งู มากัดคุณอย่างเงี้ย เปล่าค่ะ คุณออกไปก่อนนะคะสถิต หมอฉีดยาแก้ปวดให้ฉันน่ะ ฉันรู้สึกง่วง ฉันอยากอยู่คนเดียว หลังสามีออกไปแล้ว หญิงสาวก็ครุ่นคิด ถ้าดอกแก้ว สั่งให้งูมาทำร้ายเธอได้ เธอก็จะไม่ปลอดภัย หญิงสาวขอตัวกลับกรุงเทพ เพื่อจะหาวิธีกำจัดดอกแก้ว จนไปเจอเรื่องราวเกี่ยวกับนาคี เธอเจอว่า มีหมอผีจอมขมังเวทคนหนึ่งที่น่าจะสามารถกำจัดพวกนาคีได้ แต่ต้องเอาเส้นผมของพวกมันมาทำพิธี คราวนี้ล่ะ แกเสร็จฉันแน่นางดอกแก้ว เพราะประภาพรไม่อยู่ นายอำเภอสถิตกับดอกแก้วจึงมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่เพราะเขามีเมียอยู่แล้ว เธอกับเขาจึงต้องพยายามเว้นระยะห่างแก่กัน ดอกแก้วครับ ผมไม่เห็นคุณมาที่บ้านยายบุญตั้งนานแล้ว ผมนึกว่าคุณไม่สบายซะอีก มีชาวบ้านเขาเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็เอาไปนินทา แก้วกลัวว่าท่านนายอำเภอจะเสีย ก็เลยไม่อยากจะเข้ามาแถวนี้บ่อยนัก ช่างมันเถอะ เราสองคนไม่ได้ทำอะไรผิด เราสองคนรู้อยู่แก่ใจว่าเราสองคนทำอะไร แต่ชาวบ้านเขาไม่คิดแบบนั้นนะสิคะ ผมขอโทษนะ ที่เป็นสาเหตุทำให้คุณถูกนินทา คุณเองเป็นผู้หญิงน่าจะได้รับผลกระทบมากกว่าผม ไม่ใช่ความผิดของท่านนายอำเภอหรอกค่ะ ชาวบ้านก็ชอบนินทาเป็นเรื่องปกติ แก้วไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอะไรนัก ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณก็เลยต้องเดือดร้อนเพราะผม แก้วไม่เป็นอะไรจริงๆค่ะ แก้วไม่ใช่คนมีชื่อเสียงเรียงนามอะไรนี่คะ ใครอยากจะนินทาอะไรก็ปล่อยให้เขานินทาไปเถอะ เราไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่าก็พอ เขากับเธอเจอกันก็ไม่กล้าอยู่ใกล้ชิดกันมากนัก หญิงสาวขอตัวออกไปหาของป่า วันนี้สะอางไม่สบาย เธอจึงมาคนเดียว นี่คุณจะไปหาของป่าคนเดียวเหรอ ใช่ค่ะ ชายหนุ่มรู้สึกแปลกๆ เขาเป็นห่วงเธอจึงแอบตามไปด้วย งูที่มาช่วยปกป้องเธอ นึกว่าเขาจะมาทำร้ายดอกแก้ว จึงกัดนายอำเภอสถิตเข้า โอ๊ย คุณ ท่านนายอำเภอ หญิงสาวตกใจมาก เจ็บ เจ็บมากเลยดอกแก้ว หญิงสาวรีบพาเขากลับมาที่บ้าน ตากับยายและแม่ของเธอไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด วันนี้จะไม่กลับเข้ามา กลับที่พักของท่านนายอำเภอไหวไหมคะ ผมเดินไม่ได้หรอกดอกแก้ว ตอนนี้มันปวดมาก ปวดจริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นงูพิษหรือเปล่า ไม่ใช่งูพิษหรอกค่ะ ฉันดูแล้วแต่อาจจะปวด เพราะว่าแผลกัดค่อนข้างลึก ถ้าอย่างนั้นท่านนายอำเภอพักอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวแก้วจะไปเอาสมุนไพรมาให้ อาการดีเมื่อไหร่เดี๋ยวแก้วไปส่ง หญิงสาวช่วยดูแลเขาเป็นอย่างดี ชายหนุ่มเจ็บจนกลับบ้านไม่ไหว เธอจึงให้เขานอนอยู่ที่บ้านที่อยู่หลังสุดท้ายของหมู่บ้าน กลางดึกชายหนุ่มไข้ขึ้น โชคดีที่เธอมีสมุนไพรกำจัดพิษงู เจ็บมากไหมคะท่านนายอำเภอ วันนี้ดีขึ้นมากแล้วครับ ดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย ขอโทษด้วยนะคะ ที่แก้วเป็นสาเหตุทำให้นายอำเภอต้องโดนงูกัด ทำไมจะต้องมาขอโทษผมด้วยเล่า งูกัดมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ งูต้องการช่วยแก้วนะคะ คุณหมายความว่ายังไง ที่บอกว่างูต้องการช่วยคุณ แก้วเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตัวเองสันนิษฐานถูกหรือเปล่า รู้แต่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนจะมาทำร้ายแก้ว งูพวกนี้จะออกมาช่วย เหมือนกับ3ศพที่ผ่านมานะคะ พวกเขาจะมาทำร้ายแก้ว งูก็เลยช่วยกัด จนพวกเขาตายไป แก้วถึงจะไม่ได้ทำ แก้วก็รู้สึกผิด น่าแปลกมาก น่าแปลกจริงๆ ว่าทำไมมันถึงมาช่วยคุณ แม่กับตายายแก้วก็แปลกใจค่ะมีงูเข้าบ้านตลอดแต่ว่ามันไม่เคยทำร้ายคนในบ้านเลยนะคะ แต่คราวนี้มันก็กัดคนตาย กัดผมกัดประภาพรแล้วก็มีอีก3ศพที่ต้องตาย พวกมันทำร้ายแก้วค่ะ งูก็เลยไม่ปล่อยมันไป คุณมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่า ไม่มีนะคะ แก้วไม่เคยทำอะไรให้ใคร ชายหนุ่มครุ่นคิดกลัวว่าเรื่องทั้งหมดจะเป็นฝีมือประภาพรเพราะเธอหึงหวงเขา อีนางดอกแก้วมาอยู่กับนายอำเภอหน่อยแกเสร็จฉันแน่นางดอกแก้ว ปลาเป็นคนในหมู่บ้านที่ไม่ค่อยจะชอบดอกแก้วเพราะดอกแก้วสวยกว่าดีกว่า เธอจึงปล่อยข่าวลือเรื่องดอกแก้วกับนายอำเภอสถิตลักลอบได้เสียกันสะอางร้อนใจจึงมาหาเพื่อนรักถึงบ้าน แก้วนางดอกแก้ว อะไรสะอาง อีพวกชาวบ้านมันนินทาแกว่าแกหิ้วท่านนายอำเภอมานอนถึงในบ้านวันที่พ่อแม่ไม่อยู่ นินทาขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แล้วนี่ยังไง ทำไมแกถึงได้พานายอำเภอมานอนที่บ้านได้ ฉันจะไปหาของป่านายอำเภอเขาเป็นห่วงก็เลยเดินตามมา งูที่เคยมาช่วยฉันไว้คิดว่านายอำเภอจะมาทำร้ายฉันมันก็เลยกัด โอ๊ยเรื่องเป็นแบบนี้นี่เองอีพวกผีเจาะปากมาพูด แต่แกน่ะไม่ได้คิดอะไรอะไรกับท่านนายอำเภอจริงใช่ไหม อย่าบอกนะว่าแกคิดอะไรกับท่านนายอำเภอ ใช่ฉันชอบเขาฉันยอมรับแต่ฉันไม่เคยคิดจะแย่งเข้ามาเลยนะ แกเอ้ย ฉันจะพูดยังไงกับแกดีนะนางดอกแก้วมีผู้ชายมาชอบแกมากมายแกก็ไม่เอา แล้วก็ดูสิเนี่ยท่านนายอำเภอเมียเขาดุจะตายไปฉันแค่มองผัวเขาเขายังแทบจะหักคอฉันแน่ ฉันกำลังสงสัยว่าไอ้ผู้ชาย3คนที่มาดักทำร้ายฉันจะเป็นคนของคุณประภาพร ว่าไงนะ3คนแล้วที่มาทำร้ายฉันก็ที่ตำรวจมาดูข้างป่านั่นแหละ ต้องเป็นฝีมือของมันแน่เลย ทำไมใจร้ายนักนะ แกอย่ายุ่งกับผัวเขาเลยนะไม่อย่างนั้นนางประภาพรมันไม่หยุดแค่นี้แน่ฉันเป็นห่วงแก ได้ ฉันจะพยายามอยู่ห่างจากนายอำเภอให้มากที่สุด ดอกแก้วรับคำเพราะเธอเองก็เป็นห่วงชีวิตตัวเองเช่นกัน ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับตอนนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ